อืม ซ้าย
เสร็จแล้วค่ะพี่ไปกัน
ตีตีตีไปไปไปตี นี่ ซ้าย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 
พี่บอส เล่นเสร็จหรือยังอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันหนังฉายเอานะ
นี่จะอะไรนักหนาเนี่ย พี่บอกให้จบตานี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
แต่ถ้าช้ากว่านี้มันไม่ทันจริงๆนะพี่ ไหนจะรถติดอีกอ่ะ
ไอ้หนังห่วยๆที่จูเลือกเนี่ย ไปใช้10 นาทีจะเป็นอะไรไป ไปรอโฆษณาอีก30 นาที พูดมากอยู่ได้ ไปเอาน้ำให้พี่หน่อยไป โอ้โหตายแล้วเนี่ย ตาใหม่ได้วะ
พี่บอส เราเลิกกันเถอะ
นี่จูเป็นบ้าอะไร อย่ามางี่เง่าได้ปะ แค่ไปดูหนังช้านิดเดียวอ่ะถึงกับต้องบอกเลิกกันเลยเหรอ พรุ่งนี้อ่ะพี่พาไปดูทั้งวันเลยเอาไหม ดูให้ตาแฉะไปเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก พี่บอส ขอโทษนะคะ พอดีรถติดอะเลยมาช้า
เอาจู มาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ แกยังไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหม งั้นเราสั่งอาหารสักอย่างสองอย่างดีกว่าเนาะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก กินเศษอาหารนี่แหละเหลือเยอะ ใครใช้ให้มาช้าอยู่
อ่ะจู ข้าวเนี่ยเหลือ ยังไม่ได้กินเลยนะ
ไม่เป็นไรอ่ะฉันยังไม่หิว
ก็วันนั้นจูมาช้าเองนี่ จะให้เพื่อนพี่รอก็ไม่ดีปะ เพื่อนพี่ก็มีธุระเหมือนกัน
มันก็ไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกนะ
อ่ะนี่น้ำ
พี่บอส พี่ก็รู้นี่ว่าหนูเป็นประจำเดือนกินน้ำเย็นไม่ได้
เออกินไปเถอะน่า เดี๋ยวค่อยไปกินน้ำอุ่นที่บ้านเอา
โอ๊ย
พี่ไม่มีเวลามานั่งจำหรอกนะ ว่าจูเป็นประจำเดือนวันไหนอะ เป็นก็บอกดิ เรื่องเล็กแค่นี้เอง
เรื่องเล็กแค่นี้เหรอ แต่สำหรับหนูอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กไงพี่
มาแล้วค่ะ
อืมของโปรดพี่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
พี่รู้ไหมว่าหนูอ่ะไปต่อคิวรอเป็นชั่วโมงเลยนะ
มากินกัน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ เออรอสักครู่นะคะ ค่ะ
จูนี่น่ารำคาญนะ ชอบเอาเรื่องเล็กน้อยๆมาเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็มาชวนทะเลาะเนี่ย
พี่อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับหนูอะ ทุกการแสดงออก ทุกการกระทำที่พี่ทำอะ มันทำให้หนูรู้ ว่าหนูถูกรัก หรือถูกละเลยกันแน่ ถ้าหนูงี่เง่า เอาแต่ใจ จุกจิกเรื่องมากนู่นนี่นั่น แล้วมาอ้างว่าตัวเองอะ แสดงออกไม่เก่ง ทั้งที่ คำปลอบโยนเล็กๆน้อยๆกับช่อดอกไม้ มันก็ง้อได้แล้วไหม แต่พี่ไม่ทำอ่ะ เอาแต่อ้างเหตุผลร้อยแปด ถ้าหนูจะมีแฟนแบบนี้ หนูมีแฟนเป็นหมาเป็นแมวไม่ดีกว่าหรอ เพราะเวลาหนูถามมันอะ ว่าสบายดีไหม มันยังกระดิ่งหางตอบหนูเลยอะ หมาแมวอะ มันยังมีความเป็นคนมากกว่าพี่อีก
นี่
นี่น้ำของพี่
โห อากาศหนาวแบบเนี้ยจะเอาน้ำเย็นมาให้พี่กินอีก
แต่น้ำเนี่ย มันก็ไม่ได้เย็นตั้งแต่แรกแล้วนี่ พอหนูใส่น้ำแข็งลงไป